องคมนตรีติดตามการดำเนินโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดพิจิตรวันนี้ช่วงเช้านายพลากรสวนรัฐองคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปติดตามการดำเนินโครงการขุดลอกบึงระหานน้าใสคลองบางช้างฝั่งขวาตำบลน,นากลางอาเภอกรบพระจังหวัดนครสวรรค์ เป็นหนึ่งในโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบาพิตรซึ่งดําเนินโครงการในปี2523ช่วงเวลาที่ผ่านมาทําให้บึงระหันน้ําใสคลองบางช้างตื้นเขินจากตะกอนดินและผักตบชาวบาไม่สามารถกักเก็บน้ําไว้ใช้ทําให้ไม่เพียงพอต่อการทําการเกรษตรตลอดทั้งปี ในปี2564สำนักง,งานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกอปรรได้สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลบประธานดำเนินการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำพร้อมขุดลอก บึงระหาน้ำใสเพื่อพัฒนาระบบการจัดการน้ำและเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บน้ำให้มากยิ่งขึ้นปัจจุบันดำเนินการอยู่ในระยะที่2เมื่อแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรให้มีน้ำใช้เพียงพอสำหรับทำการเกษตรครอบคลุมพื้นที่ตำบลน,นากลางตำบลบางประมงและในพื้นที่ใกล้เคียงอีกจำนวนรวม8,500ไร่ ช่วงบ่ายองคมนตรีพร้อมด้วยนางสุพรตรีนารินเลขาธิการสำนักง,งานกอปรและคณะเดินทางไปยังสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านสามขาสองอนึ่งมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรซึ่งพระบาทสมเด็จพระพร,รมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิษทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหมอ่อมให้รับไว้เป็นโครงการอนึ่งมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่30มิถุนายน2554เพื่อช่วยเหลือราษฎร ตำบลคมังและตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองพิจิตรซึ่งขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการกเกษตรต่อมาในปี2558กรมชุลประธานสนองพระราชดำริดันมนการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำโดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำและแผ่ตั้งเครื่องสูบน้ำท่อส่งน้ำความยาว5,280เมตรระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบระบบไฟฟ้าแรงต่ำจากหม้อแปลงลงแผ่เหล็ก และขยายเขตระบบไฟฟ้าแรงสูงแล้วเสร็จในปีเดียวกันและได้ถ่ายโอนภารกิจให้องค์การบริหารส่วนตำบลขมังเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบปัจจุบันสามารถส่งน้ําเพื่อการอุปโภคบริโภคและส่งน้ําสนับสนุนพื้นที่การเกษตรแกร่แกราษฎรบ้านสามขาหมู่8ตํตำบลขมังและหมู่บ้านใกล้เคียงรวมจํานวน1884ไร่ส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีผลผลิตและรายได้ต่อปีเพิ่มขึ้น